สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางหรือว่าสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ นี่ผมมาถ่ายรูปกับแม่ นี่ ตอน นี้เห็นไหมหมี อันนี้ผมกำลังจะเดินไปดูนกยูงใช่ไหม นี่ อันนี้คาบิบาร่านะครับ นอนกินหญ้าอยู่ อันนี้เป็นจระเข้น้ำจืดนะครับ นอนแช่น้ำนอนบนบก อันนี้พี่นายทีนนอนแช่น้ำเลย ดูดิ อันนี้เมียแคทนอนใส่เหล็กเพื่อนก็ยืนเล่นนะครับ นี่ผมหิวผมก็เลยเอาเสบียงขึ้นมากิน นี่เป็นแพะ เอ๊ะแกะ เอ๊ะ
กวาง
กวางครับ นี่ กวางไม่มีเขา อันนี้ยีราฟผมขึ้นมาบนสกายวอล์กด้วยนะ อันนี้อะไรนะ ลืมแล้วผมขอไม่พูดดีกว่า อันนี้เป็นยีราฟนะครับ อันนี้ยีราฟนะครับนี่ผมให้อาหารด้วย นี่ ลิ้นมันยาวมาก